เอาล่ะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ อ่า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสุ่ม อ่า ชุด อ่า Lucky Royale มาใหม่นะครับผม อ่า ชุดฟรีนะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามันสวยขนาดไหนนะ อ่ะ เดี๋ยว อ่า ตัว เฮ้ย ผมยังไม่ได้โดนด้วย เฮ้ย มัน ไอเนี่ย อัพอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมมันอัพบ่อยจังอะทุกคน นี่ ก็เพิ่ง เพิ่งจะเที่ยงคืนนะครับผม ก็เลยเข้ามาปุ๊บเลยนะครับผม ชุด อ่า ทุกคนว่าสวยไหม ทุกคนว่าสวยไหม มันเป็นชุดอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวลองดูสักรอบหนึ่งได้ไหม โอ้โห ไม่ ไม่ออกอ่ะทุกคน มารอบสองต่อ รอบสาม ไม่ออกครับ รอบสี่ โอ้โห รอบสี่ยังไม่ออก รอบห้า มา รอบห้าออกไหม ไม่ออกนะครับผม รอบหก มา มีไหม โอ้โห ไม่ออกครับผม รอบเจ็ด รอบที่เจ็ดแล้วนะครับผม ออกไหมเอ่ย เฮ้ย ไม่ออกจริงๆเหรอ ไม่ออกจริงๆเหรอ รอบที่แปดนะครับผม โอ้โห แปดสิบใบแล้วนะทุกคน ยังไม่มานะครับผม แปดสิบใบ โอ้โห เก้าสิบนะครับผม เก้าสิบใบยังไม่มาอีกเหรอ โอ้โห ไม่มาแน่นอนครับผม แบบนี้นะ ยังไงก็ไม่มานะครับผม โอ้โห เก้าสิบใบ หนึ่งร้อยนะครับผม หนึ่งร้อยใบนะครับผม มาไม่เอ่ย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็ไม่มานะครับผม มา ร้อยสิบ ร้อยสิบมาไม่เอ่ย โอ้โห ร้อยสิบใบนะครับผม <laughs> ร้อยสิบใบถึงมานะครับผม เออ ได้รับรางวัลหายาก หายากตรงไหนวะน่ะ แค่มีบัตรฟรี มีเพชร มีเงิน ก็สุ่มได้แล้ว เออ ชุดนี้มันชุดอะไรอ่ะทุกคน ตั้งชื่อให้หน่อยได้ไหมอะ <laughs> ผมเรียกเป็น อ่า นายพรานได้ไหม <laughs> หรือว่าเป็น อ่า อ่า ทหารพราน เออ ทหารชุดดำ ไอ้นี่ไม่ใช่ทหารชุดดำมาดิ มันเป็นทหาร อ่า ทหารชุดเขียว <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผม เออ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าทุกคนว่ามันจะสวยหรือเปล่าเนาะ นี่เป็นไง <laughs> ผมว่ามันก็แดดไอ้เนี่ยนะ มัน มันก็เด่นตรงที่ว่ามันมาใหม่เนี่ย <laughs> โอเคทุกคนไป ไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม
Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de
โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ วันนี้ก็สุ่มมาอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ อยากลอง คือตอนเนี้ยคือหาตี้ประจำอยู่นะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ได้คัด ยังไม่ได้คัดคนเข้ามาเล่นกับผมนะ เออ ผมจะคัดคนเข้ามาเป็นตี้ประจำผมดีกว่า เอาอย่างนี้ไหมทุกคน เออ เพื่อนผมจะลงตรงไหนวะนะ โกนหัวให้เพื่อนแล้วก็ยังไม่พาลงนะ น่าจะลงวงฟ้านั่นน่ะ นั่นไงใช่ด้วยนะครับผม วงฟ้าอยู่ที่โรงงานนะครับผม ไป มีกี่คนเนี่ย วิ่งมาอยู่นะ กี่ตี้สองตี้เลยนะ มากี่คนอ่ะ เฮ้ยวงฟ้า เอ้ยมาสองคนเหรอ เฮ้ย ไม่น่ามา ไม่น่ามาน้อยนะ มาแค่สองคนเองอะ รอบนี้ก็ลงแรงนะทุกคน มาสุ่มลงแรงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม จะได้อ่าทีมดีหรือว่าทีมอเวจีกันแน่นะ <laughs> ขอให้ได้ทีมดีๆแล้วกันเนาะ ไป ตามหา ตามหาปืนกันต่อ เออ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้อ่า ถ้าผมหาปืนใหม่เจอ ผมก็จะมารีวิวพร้อมกันกับชุดนี้นะครับผม แต่ถ้าหาไม่เจอผมก็ อ่า เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันเนาะ อุ้ยเพื่อนผมซัดกันแล้วอะทุกคน อุ้ย ปืนอัพสองครับผม เอ็ม โฟร์ อัพสองแล้ว เป็นไงเพื่อน โอ้โหเพื่อนผมจัดไปแล้วอะทุกคน ไป รีบตามเพื่อนไปดีกว่าวะ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันนะครับผม เดี๋ยวไม่ทันการนะครับผม ไป วิ่งอ้อมก่อน น่าจะเหลืออีกคนนึงนะ ว่าเมื่อกี้เห็น โอ้ยนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ผมว่าปล่อยให้เพื่อนเอาดีกว่า ผมไม่เอาแล้วกันเนาะ น่าจะไม่รอดนะครับคนนี้ น่าจะไม่รอดนะ นั่นไง <laughs> วิ เอ็ม โฟร์ ทำไมมันเบาจังอะ มันเบาจังอะ ดอกยี่สิบสี่เหรอ เฮ้ย มันใช่เหรอ ดอก ดอกยี่สิบสี่นะทุกคน นี่ดอกยี่สิบสี่นะครับผม เฮ้ย ทำไมเบาจังอะ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ของแต่งนะครับผม เบาจัดอะ เออ แปลก เบามาก เก็บเสียง อุ้ย เก็บเสียง เก็บเสียง เอ้ย ไม่ขณะถ้าเราใส่เก็บเสียงยิ่งจะเบากว่านี้กว่าเดิมนะ ผมว่า ใช่ไหม ว่าเบากว่าเดิมนะ ผมเป็นใส่เป็น muzzle สามดีกว่านะ ไม่ คือรู้สึกว่ามัน ถ้าใส่ ถ้ายิ่งใส่เป็น อ่า เก็บเสียงนะครับผม มันจะเบาลงนะครับผม เพราะเก็บเสียงเนี่ย มันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับผม <laughs> เออ ผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่านะ เป็น อ่า ไอ้ muzzle สามดีกว่านะครับผม มันจะแรงๆขึ้นนะครับผม เออ ไปหาคนต่อ ยังไม่มีสักคิวเลยนะผม เมื่อกี้เนี่ย เอาให้เพื่อนนะครับผม แต่ถ้าเราจะยิงตั้งแต่เขาอยู่หน้าประตูเราก็น่าจะได้นะครับผม เพราะว่าเขายังไม่เห็นเราไง เออ ไป หาคนต่อ เพื่อนผมหลุดหรือเปล่าเนี่ย คนหนึ่งหลุดแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> มากันสี่คนเหลือสามนะครับผม โอ้โห ตาย ลงแรงด้วยนะเพื่อน ลงแรงนายทำแบบนี้ได้เลยเหรอ คนนี้น่าจะโดน อ่า เสียคะแนนนะครับผม เสียความประพฤตินะครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าเพื่อนแบนหรือว่าเพื่อนไอเนี่ยเขาเนี่ยเขาจะโดนอีกนะครับผม โดนเพิ่มอีกนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับผม โดนเพิ่มอีกนะ เออ แต่อย่าไปแกล้งเพื่อนมันเลย แค่นี้มันก็รู้สึกว่าน่าจะเน็ตไม่ดีนะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาพูดอยู่ว่าเน็ตไม่ดีนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราก็เล่นไปสามคนนี่แหละ ได้ที่เท่าไหร่ก็เอาที่เท่านั้นละกันเนาะ <laughs> ไป จะมีคนไหมเนี่ยในหอไอ้ในโรงไฟฟ้าเนี่ย ไปหาคนต่อหาคนต่อมีอีกไหมเอ่ยมีคนอีกไหม ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับผมปืนผมยังไม่อ่ากระสุนยังไม่ได้ออกสักเม็ดเลยนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็ปล่อยเพื่อนยิงนะครับผมอุ้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไงเอาไม่ใช่นึกว่า เอ็ม โฟร์ เฮ้ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอ่า เฮ้ยนี่นี่มีคนมีคนมีคนเดี๋ยวนะผมจะไม่ยิงนะครับผมจะยังไม่ยิงนะผมจะยังไม่ยิงผมจะยังไม่ยิงเข้ามาใกล้ก่อนเอาโล่งๆอย่างนี้โล่งๆอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวโล่งๆโล่งๆอย่างนี้ก็ล่วงดีครับ เอาดีครับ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  เฮ้ยทำไมเบาจังอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีดอกแค่สามสี่ดอกเดียวนะครับผม ไอ้นี่มันมันไม่เลิกจริงๆเว้ย มันไม่เลิกอ่ะทุกคน อ่ะมาเพื่อน เพื่อนผมมาแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันเบาจังอ่ะทุกคนขนาดมันเพิ่งสามนะครับผมนะใกล้ๆด้วยนะไม่ใช่ไกลนะครับผม ไม่ถึงกลางด้วยนะครับผมนู่นนู่นไอ้โหไปนู่นแล้ว <laughs> เพื่อนมาไปเลยบ้า เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะจะยิงให้ระยะขนาดนี้นะครับผม สามสิบโอ้โหแต่ก่อนมันสามเก้าสี่สิบเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดหน่อยดิ ปิ้ว ตุ่มเอ้าไม่ตาย อยู่ตรงไหนอะ อ๋อฝั่งเพื่อน เอ้าปืนอื้อหือปืนไม่ออก โอ้โหจะบ้าตาย ไม่ได้คิวเลย <laughs> เมื่อกี้ปืนไม่ออกนะผมกดไม่ติดนะครับผม เฮ้ยหน้าจอผมเป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมมันกดไม่ติดโอ้ยังไม่ได้เอ้ยเพิ่งได้คิวหนึ่งนี่หว่าได้คิวเมื่อกี้ <laughs> โอเคไปผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับผม ไม่ใช่ว่าน่าจะหมดนะเขาน่าจะไปชุบกันที่อื่นแล้วนะครับผม อะไรเพื่อนผมไม่เอาดีกว่า เราหา คืออยากลองเล่นโอ้ยแต่ก่อนผมชอบเล่น เอ็ม โฟร์ มากเลยนะทุกคนทุกคนจะเห็นตลอดใช่ไหมว่าเวลาผมเล่นลงแรงผมจะจับ เอ็ม โฟร์ เป็นอันอันดับแรกๆเลยนะครับผมเออแต่นี่มัน เฮ้ยทำไมมันโดนมันโดน nerf ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ไม่เอาจริงๆนะ โดนขนาดนั้นเลยเหรอ งงอ่ะ งงมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยว มา เอ็ม โฟร์ แซด แล้วนะครับผม เสียดายว่ะเมื่อกี้เนี่ย มันเบาเกินอ่ะ มัน มันคือมันไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ แต่ก่อนนะ หรือว่ามันเกรียนหรือเปล่าทุกคน ผมว่าน่าจะโดน nerf แล้วนะครับผม เพราะว่า เอ็ม โฟร์ อ่ะแต่ก่อนมีแต่คนเล่น เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นกันแล้วนะครับผม แล้วก็ เอ็ม สิบสี่ เหมือนกันนะครับผม เอ็ม สิบสี่ นี้ถ้าระยะไกลๆนะครับผม ถ้าระยะเกือบสุด scope เนี่ย แต่ก่อนมันมีดอก สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับผม เดี๋ยวนี้มีเจ็ด มีแปดนะครับผม สิบสอง สิบสาม นะ อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอ้โคตรเซ็งเลย ไปทุกคนไปหาคนต่อดิ มาทุกคน เพื่อนบอกว่ามีคนนะ โอ้ย มีคนจริงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ อุ๊ย โอ้โห เปิดก่อนเลยเหรอเพื่อน นี่ ไอ้นี่ใช่ไหมเปิดผมอะ มานี่ดิ มานี่ดิ ดูดิ โคตรจะเบาอะครับผม M เอ็ม โฟร์ แซด นะ โอ้ยยิงตอนไหนจะตายวะน่ะ ตอนไหนจะตายวะน่ะ โอ้เรามีแค่สามคนเองอะเขาน่าจะตีหนึ่ง โอ้ยตีหนึ่งจริงๆด้วยทุกคน กำแล้วไง กำแล้วไง เข้าได้ไหมเพื่อน ไอคน ไอคนมันป้อมก็ไม่ยิงช่วยเขาหรือเปล่านั่นน่ะ ยิงปะน่ะ เอาดิครับ ล่วงดิครับ อย่างนี้ก็ล่วงดิครับ มา อุ้ย อื้อหือ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ขอเจาะก่อน เดี๋ยวเจาะให้เพื่อน เดี๋ยวเจาะให้ เดี๋ยวเจาะให้ จัดไปเพื่อน จัดไป ลงมาดิเพื่อน เออ ลงมาช่วยกันหน่อย จะนอนป้อมเลยหรือไงเนี่ยเพื่อนเนี่ย มา มา มาดิ มาดิ เข้าไปช่วยเพื่อนดีกว่าทุกคนไป ไอ้คนนั้นก็ใช้ได้อยู่นะ คนนั้นใช้ได้อยู่ อุ้ยสวยเพื่อน สวย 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 เอ็ม สิบสี่ ด้วย นี่ครับ อุ้ยถ้าอยู่ใกล้ๆประชิดเลยนะ ประชิดสามเก้านะครับผม <laughs> เบาจัดจัด เอ้ย หมดแล้วเหรอ หมดตี้แล้วเหรอ น่าจะหมดหรือเปล่า หมดแล้วมั้งทุกคน เพื่อนเราเก็บหมดแล้วนะครับผม เพิ่งได้สองคิวเอง ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับผม วันนี้มารีวิวชุดนะครับผม อ่า เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ ใครอ่ะ อุ้ย นี่ไง เอา เอาดิครับ โอ้โห ห้า จะบ้าตาย มีห้า มีสิบ โอ้โห เฮ้ย ผมโดน nerf หรือเปล่าวะเนี่ย ตัวผมโดน nerf หรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอ้โห กำแล้วไง กำแล้วไง โอ้เซ็งเลยนะทุกคน <laughs> มั่วมากเลย เอ็ม อะไรวะเนี่ย gm ทำอะไรเฮ้ย โอ้โห หมดกัน หมดกันเลยนะครับผม <laughs> ทำแบบนี้ไม่ได้นะ gm ทำแบบกับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับผม โอ้ ซวยเลย ซวย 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 อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> เออ ผมลืมให้ทุกคนดูชุดนะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูชุดกันดีกว่าไปทุกคนไป เดี๋ยวผมขอเก็บของกันนะแป๊บนึง <laughs> เฮ้ย มัน late game แล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมขอใส่เก็บเสียงก่อนนะทุกคน late game แล้วนะครับผม เดี๋ยวดูชุดกันทุกคนไป มาทุกคน เดี๋ยวมาดูชุดกันก่อนนะครับผมมา เดี๋ยวขอให้ดูให้ดูชุดก่อนแล้วกันเนาะ นี่เป็นไงทุกคน สวยจัดจ้านนะครับผมสวยจัดจ้าน <laughs> เออ เป็นไง เท่ไหมทุกคน สวยนะครับผมชุดนี้ก็ผมว่ามันสวยกว่าไอ้ที่มันเสียเพชรอ่ะเออเอาง่ายๆ <laughs> ไอ้ชุดฟรีเนี่ยมาแต่ละรอบนี่ผมว่าสวยกว่าอ่าไอ้พวกที่มันเสียเพชรสุ่มนะครับผมเออไปไปหาคนต่อทุกคนไป เป็นไงเพื่อนเห็นนั่งแอบตั้งนานมีคนเหรอ ขอวิ่ง ขอวิ่งดูก่อนนะครับผมมันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคนวิ่งอ้อมไปอ้อมมาอยู่แต่กับอ่า ลงไอ้เนี่ยลงโรงงานอย่างเดียวเลยนะครับผม อุ้ยมีคนทั้งคนทั้งรถนี่ว่า จังหวะนี้นะครับผมจังหวะนี้เอาดิครับเอาดิครับเอาเอาเอาดิ วิ่งเบามากนะ ก็ยังโอเคนะครับผมยังมีดอกยี่สิบกว่าก็ยังโอเคนะดีกว่ามันเจ็ดแปดนี่ไม่ไม่ไหวนะครับผม เอ็ม โฟร์ อัพเต็มขนาดนี้นะ <laughs> โอ้โหตายตายตายอย่างนี้ แย่เลยครับอุ้ย อันครับเอาเอาเอาลงมาอย่างนี้โดนหัวนั่นน่ะโอ้โหดอกสิบแปด <laughs> สิบแปดเยอะจัดเลยอุ้ย เพื่อนเพื่อนระวังรถนั่นไงผมว่าแล้ว โอ้เอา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  ไอ้นี่เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง ล่อชนเพื่อนผมปิวเลย <laughs> โอ้โหลอยละล่องเลยนะครับผมแหมไอ้นี่มันแสบนะครับผมมันร้ายจริงนะไอ้ตัวเนี้ย เราต้องจัดมันไหมเนี่ยทุกคนเอามันให้ตายได้ไหม เออ เป็นไงบ้างเพื่อนแถวนั้นอะเมื่อกี้มัวแต่อ่าวิ่งไปชุบเพื่อนนะไม่ได้ยิงเลยนะครับเอ้าอยู่ไหนเพื่อน ยิงตรงไหนอะ เพื่อนผมโดนตรงไหนอะทำไมไม่มีอะไรเลย ไปผมว่า ขึ้นเขากันดีกว่าทุกคน ขึ้นเขากันดีกว่านะ ดีกว่ามาอยู่ข้างล่างนะครับผมถ้าเราเข้าวงช้าเนี่ยเราจะเป็นคนที่เสียเปรียบนะครับผม เสียเปรียบมากๆด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะมากๆเลยนะครับผมเราต้องไปอยู่ขอบวงไว้นะครับผมเวลาเข้าวงเราจะเข้าง่ายนะ เออ ก็เพิ่งจะได้สามคิวเองนะ <laughs> โอ้โหเราไม่จำเป็นต้องยิงเยอะก็ได้นะครับผมแต่ว่า เราแค่มารีวิวให้คนดูเราเข้าใจก็พอนะครับผมอ่าให้คนดูเราตัดสินใจนะครับผมแต่ว่าไอเนี่ยผมก็แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันเป็นของฟรีที่ gm เข้ามาลงให้นะครับผมก็ มันดีกว่าที่ ที่จะอ่าไปเสียเพชรนะครับผมไอเสียเพชรเนี่ยมันไม่สวยไม่อะไรเลยนะครับผมอุ๊ยมีคนมีคนเดี๋ยวนะ โหสิบ จะบ้าตาย ระยะแค่นี้นะครับผม เอ็ม โฟร์ <laughs> โอ้ยตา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 ย ไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยทุกคนผมว่าจะคงได้เลิกแล้วแหละ เปลี่ยนไปเล่น เอ เค ดีกว่านะผมว่า <laughs> ไม่ไหวนะครับผมอย่างนี้มันมันตายยากนะครับผม เดี๋ยวขอขอแอบเอาไว้นี่ดีกว่ายังไงยังไงก็เขาต้องเข้าวงนะครับผมเขาไม่มีทางออกแน่นอนนะ ยังไงเขาก็ต้องต้องวิ่งเข้าวงนะครับผม ยังไงเพื่อน ออกมานี่ดิ มาออกมา เฮ้ยออกแล้ว ออกออกแล้วอย่างนี้ก็ร่วงนี่ครับ เจ็บนั่นน่ะ เจ็บวงนั่นน่ะ <laughs> เออ เจ็บวงนั่นน่ะ อุ้ยมีคนข้างล่างมาทุกคน มีคนข้างล่างทุกคน นี่ไง มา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 เพื่อน อุ้ยเยอะเลย เยอะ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 ดิ อุ้ย ไม่แตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาดิครับ เอาดิครับ โอ้โห โอ้โห เอ้า เพื่อนรัดฉันน่ะ โอ้โห มา เดี๋ยวผมไปไอเนี่ย ผมไปดันให้เพื่อนดีกว่านะครับผม เขาเหลือแค่คนเดียวเองนะ อย่าให้เพื่อนยิงข้างหลังให้นะครับผม เออ ผมจะล่อให้เขาออกมาฝั่งซ้ายนะ แล้วผมจะให้เพื่อนผมไอเนี่ยยิง เอ้า แล้วไอ้คนนั้นไปโดนเขายิงได้ไงวะ อุ้ย เดี๋ยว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 ไม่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 อย่างงี้ อุ้ย เอาดิครับ อุ้ยไม่แตก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนยิงดิเพื่อน เอ้าเพื่อนผมทำอะไรวะน่ะ เอ้ยเพื่อน โอ้โห จบเลย <laughs> จบเลยนะครับผม อย่างนี้จบเลย โอ้โห ห่วงสาว ไอคนนี้ห่วงสาวนะครับ ไม่ได้ห่วงเพื่อนเลยนะ โอ้โห กำแล้วไง จะรอดไหมเนี่ย โอ้ห่วงสาวเพื่อน สองคนที่เข้ามาด้วยกันนะครับ ผมก็คุยตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ คือคนผู้หญิงนะครับผม คนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ น่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอ้โห ผมก็ไม่แนะนำนะครับ อย่างนี้คือไม่แนะนำให้เล่นแบบผมนะ ยังไงไม่ไม่แนะนำนะไงตาย เฮ้ย เอาไงเพื่อน เอาไง เออ โอ้โหเกือบไม่รอด ไม่แนะนำนะครับผม คือถ้าเป็น อ่า เราสุ่มตี้มา เราไปดันให้เพื่อนอย่างนี้ เพราะว่าเพื่อนไม่รู้นะครับว่าเราจะไปดันเนี้ย เราไม่ ไม่ ไม่แนะนำนะครับผม แต่ถ้าเป็นตี้ประจำอ่ะ ได้เลย ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ชุดใหม่ ชุดฟรีนะครับผม ก็ชอบเหมือนกันนะ ในเซตหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ